โอ้โห ห่างหายกันไปนานกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ กับ Dealer Life สอง นะฮะ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ ที่รอกันหรือเปล่านะ ไม่รู้แหละ ก็มาประมูลไอเทมกันเลยแล้วกันนะครับผมเราอันนี้มียังนะ อันนี้มีแล้วเหรอ อันนี้ อันนี้คือยังไม่มีนะ งั้นเราก็จะทำการประมูลโต๊ะยุคกลางเลยแล้วกันนะครับผมมาลุยกันเลยนะฮะ ขอ ขอละนะไม่ได้เข้ามาตั้งตั้งกี่วันเนี่ย คือคลิปล่าสุด อี พี สิบสองเหรอ ใช่ไหมลงเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนกุมภานะฮะ ส่วน อี พี ต่อนะครับ ก็เป็นวันนี้แทนนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> อัดปุ๊บลงปั๊บเลยแล้วกัน สิบเจ็ด มีนาทุกคน สวัสดีทุกคนนะฮะ อาจจะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะบีมก็คิดถึงทุกคนเหมือนกัน มาลุยกันเลยแล้วกันครับ คือตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะ สถานการณ์บ้านเมืองนะครับผมไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ ไม่ได้เล่นนานอ่าตอนนี้ลูกค้ารายวันบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือ แปด วันนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่เอ่อ Luxury Tower นะ ก็ผมขอต่อเหลือสักเจ็ดล้านห้าได้ปะผมว่าได้นะ โอเคแล้ววันนี้เขาซื้ออะไรอ่ะ มูลค่ายังไม่ได้ดูเลยนะ ลืมลืมลืมดูด้วย อืม ขอปั๊บไม้แป๊บหนึ่งโอเคครับ อันนี้เขาขายแล้วเหรอ ผมขอต่อสักเจ็ดห้าเหมือนเมื่อกี้ได้ปะผมว่าได้นะ เออ มันราคาแบบ มันสวยงามอยู่นี่เขามาจำนำเฮ้ยอันนี้เรายังไม่มีแต่เป็นของปลอม แต่คืออยากมีอ่ะ เอาไหม <laughs> เอา เออ เอา ของปลอมแล้วคือยังไม่มีด้วยไง งั้นผมขอสิบได้ปะเขาเอามาจำนำใช่ไหม เอามาจำนำเฉยๆ เออ ไม่เป็นไร <laughs> อันนี้ไม่เอาอ่ะ อันนี้ไม่เอา อันนี้ดู เอาเขามาจำนำนะครับ ผมให้ห้าแสนแล้วกันครับทุกคน ได้ไหม ได้เลย โอ้โห นี่ติดลบว่ะ เป็นของแท้แล้วนะ ยี่สิบห้าล้านด้วยกันตอนนี้ จะมีอันไหนที่เราแบบคาไว้นะ ลืมไปหมดแล้ว อันนี้เขามาจำนำเว้ยของปลอม อันนี้ซ่อมไปเลยแล้วกันนะ อันนี้จริงๆซ่อมได้นะ ช่างไม่ว่างอีกคนนึงใช่ไหม อันนี้ก็ซ่อมได้นะครับ อันนี้พร้อมขายนะ อันนี้ซ่อมเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ ช่างอันนี้อ๋อยังซ่อมอันนี้อยู่ เอ้ยลืมไปหมดแล้วนะครับ ว่าเราซ่อมอะไรคาไปแล้วบ้างก็ก็ลืมหมดอ่ะ โอเคเฮ้ยจะซื้ออะไรจ๊ะเฮ้ยมีอันนี้หรอ เอ็มเป็นคนยังไงจ๊ะ เป็นนักสะสมงั้นผมจะชาร์จเพิ่มบวกเพิ่มเข้าไปอีก แต่เขาให้ราคามาดีมากเลยนะเว้ย แต่ผมอยากจบที่สี่สิบไหวปะเอาผมเอาผมเอา ขอโทษนะที่ไม่ไม่ได้เล่นนานแล้วแบบน่าเลือดนิดนึงอ่ะแต่ ผมขอเจ็ดแสนได้ปะ ได้ปะ ได้ปะได้ปะได้เอาปะเฮ้ย กำไรไม่ได้เยอะทักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ผมอยาก อัพราคาเพิ่มขึ้นหก แสนไปเลยกันปะ โอเค อันนี้เราไม่เอา อันนี้ยังไม่เคยมีเนาะอ่าถ้าสัญญาณนี้ยังไม่เคยมี อันนี้เราซื้อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามห้าได้ป่าวะ ไหวปะ โอ้ยไม่เอาหรอ เอ้ยผมขายไปเลยกันเนาะ แปดไหวปะ ไหวไหมไหว แจ๋วเลยคืนนี้ยังไม่ได้ดูมูลค่าครับทุกคนอันนี้เขาซื้ออะไรอะผมขายเลยแล้วกันเนาะให้ราคามาดีนะ ขอกำไรได้ปะเอาปะโอเคแจ๋วแหวว คือเราจะมีสิทธิ์ที่จะถึงพันล้านหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะเราก็จะไปกันเรื่อยๆอันนี้สองล้านเจ็ดนะครับผมกะโหลกคริสตัล เดี๋ยวขอเช็คของก่อนนะครับอ่านี่เราซ่อมเนาะอันนี้ซ่อมเพิ่มได้แต่ว่ายังไม่อยากซ่อมอันนี้ดูมูลค่ากัน อันนี้ดูมูลค่ากันได้นะครับอันนี้จำนำเนาะอันนี้ซ่อมเพิ่มได้นะ มูลค่าสองล้านอันนี้รอขายนะครับอุ้ยซ่อมอันนี้ดีกว่า อืม อันนี้จำนำไม่รู้จะจำนำหรือเปล่า งั้นบีมจะซ่อมมันนี้ครับโอเคลุยกันต่อเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าเรามีพนักงานใครบ้างนะฮะลืมไปหมดแล้วนักวิเคราะห์เสมียน ชายนำโชคนะฮะผู้เชี่ยวชาญช่างซ่อมสองคนเนาะโอเคครับลุยกันต่อเลยแล้วกันอันนี้ของปลอมอ่ะเรียกตำรวจสิครับชื่อเสียงเราเท่าไหร่อุ้ย อันนี้มันทำกำไรได้โอ้โหทำไมเกินนะผมขอสิบห้าพอ สิบห้าเว้ยสิบห้าเอาปะเออเดี๋ยวผมจะขายสักยี่สิบห้าหรือสามสิบ อันนี้เอามาทำกำไรหน่อยแล้วกันมา สองล้านห้าครับขอตัดราคานิดนึงนะ ผมต้องมาทำกำไรด้วยไงคุณพี่โอเคครับอันนี้ วันนี้มาทำกำไรกันดีกว่านะครับมูลค่าทั้งสองล้านแกขายล้านสี่ ผมขอต่อเหลือเก้าแสนไหวปะไหวไหมจ๊ะไหวไหม ไหวปะอ่า เอากลมๆล้านหนึ่งแล้วกันปะ กลมๆครับกลมๆเลยอ่า ไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่เปียโนไม่เอา ดาบนี้ก็ไม่เอานะครับผมเฮ้ยจะซื้อหรอ อุ้ย เป็นคนยังไงวะเนี่ยผมอยากจะขายสักยี่ห้านะฮะ ไหวไหมอะ เอาปะไม่เอา เดี๋ยวมันจะมีคนที่อยากได้กับแกแหละ อันนี้ยังไม่มีครับเตียงนี้ ล้านหนึ่งแล้วกันครับไม่ได้ต่ออะไรน่าเกลียดแต่เท่าไหร่ล้านหนึ่งอุ้ยเอาไหมเออ อย่างเงี้ยเนี่ย ทีนี้เทพโบราณด้วยเท่าไหร่อ่ะหกล้านเจ็ดนะครับ ผมขอห้าล้าน นะไหวปะ โอเคคุยกันง่ายอย่างเงี้ย คุยกันง่ายมีคนมาถ่ายถอนไอเทมคลืนนี่สิบสามล้านฟิกเกอร์เอ่ออันไหนนะอันนี้หรอหุยแจ๋วเลย อันนี้ รอดูมูลค่านะครับอันนี้เหลือหนึ่งวันเนี่ยอันนี้ซ่อมอยู่อันนี้ของปลอมจำนำอันนี้รอขายนะครับ สามล้านอืมอันนี้รอขายได้เลยเอาผมซ่อมรถแล้วกันเนาะโอเคครับลุยกันต่อเลยนะจ๊ะ ไม่เอาเฮ้ยจะซื้ออะไร เฮ้ยเป็นคนยังไงอุ้ยให้ราคาดีครับ แต่ผมอยากจะอัพไปถึงสิบแปดผมว่าน่าจะไม่น่าเกลียดน่า <laughs> สิบห้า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 นะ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 สิบห้าอ้าวเอาเอาสี่เฮ้ยรวยเละ นี่ไม่เอาอ่ะ อันนี้ก็ไม่เอาอุ้ย เป็นคนยังไงจ๊ะอืม เฮ้ย ให้ราคามาโอเคผมอยากได้สักยี่สิบห้านะครับไหวปะ ไหวเออ อันนี้น่าซื้อมาทำกำไรนะแต่ว่าผมขอสักแปด ล้านห้าได้ปะไหวไหม ไม่เอาก็ไม่เอา นี่ของปลอมนี่ผมจะแจ้งตำรวจวันนี้ได้กำไรมาสี่สิบล้านเป็นของแท้ล้านสามหรออันนี้เป็นสิบ ล้านนะครับเดี๋ยวขอเช็คของนะครับ อันนี้ซ่อมเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เราซ่อมอยู่นะครับอันนี้ของจำนำทั้งนั้นเลยไม่เป็นไรอันนี้รอขายนะครับ อันนี้รอขายอันนี้ซ่อมได้นะจริงๆอันไหนที่ไม่ได้ดูมูลค่านี้ปะอันนี้นะครับอันนี้รอขายนะครับอันนี้รอซ่อมอีกโอเคมาประมูลห้องเก็บของโกดังกันดีกว่าครับทุกคน สิบล้านด้วยกันหนอ อันนี้ยังไม่มี อันนี้เหมือนจะมีแล้ว อันนี้ที่ยังไม่มีน่าสนใจมากทุกคนแต่มันเริ่มด้วย สิบ เอ็ม ไง งั้นก็ มารอลุยกันละกันนะครับผมมาดูว่าจะได้เป็นของเราหรือเปล่านะจ๊ะ มาไปกันต่อครับ ไปกันต่อไปกันต่อ จบที่ สิบหก เอ็ม ครับผม ได้อะไรมานะเมื่อกี้นี้ อันนี้โอ้โหมูลค่ายังไม่รู้ครับเดี๋ยวดูมูลค่ากันอันนี้ซ่อมได้แล้วก็อันนี้เฮ้ย อันนี้คือที่ยังไม่มี ที่ยังไม่เคยเป็นเจ้าของไอเทมนี้มาก่อนแต่คือเนี้ยอันนี้ดูแพงสุดครับเมื่อกี้เราเสียไปสิบหกใช่ป่ะ เฮ้ยเท่ากับเรา แสดงว่าเนี้ยแพงน่าดูครับเดี๋ยวดูมูลค่ากันว่าจะเป็นอย่างไร จะซื้ออะไรครับซื้ออะไรครับอ่าเป็นคนยังไงอุ้ยได้ราคาดีนะอุ้ยเจอเจอจะนักสะสมครับ ยี่สิบห้านะครับไหวปะ ไหวไหม ยอกยอกยอก ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบครับ ไหวปะ ผมว่าไหวว่ะเออ อันนี้ไม่เอาละกันอันนี้จำนำหรอ ผมให้สามเจ็ดแล้วกันนะครับสามเจ็ดโอเคปะโอเคไม่เอาหรอนึกว่าจะโอเคซะอีก ไม่โอเค งั้นผมก็ไม่รับจำนำอันนี้ยังไม่เคยมีไอเทมนี้มาก่อนในครอบครองงั้นผมขอล้านแปดครับ นะ ไหวปะเออ อันนี้อืมเอาไปก่อนเฮ้ยเป็นคนยังไงครับ อืมพอโอเคราคาน่ารักอยู่นะครับผมขอเจ็ดล้านห้าได้ปะ ไหวไหม อ้าวเอามามามา อย่างไรก็กำไรหน่อๆครับอันนี้ยังไม่ได้ซ่อมเลยครับเจ๊ ยังไงก็ ค่อยว่ากันรถรุ่นเก่าสี่ล้านห้าโอเคเดี๋ยวมาเปิดประมูลไอเทมกันดีกว่า อันนี้สองล้านเจ็ดอันนี้ล้านสามอันนี้สองล้านอันนี้สิบอ่าน่าสนใจอันนี้สี่ อืมเอาไหม ลองไหมแต่ขอ ขอราคาดีๆนะอย่าขาดทุนนะ ผมขอบอกเลย ขอร้องเลยขอร้องเลย ขอร้องเลย ผ่าน สิบ เอ็ม ผ่าน สิบเอ็ด ไปได้ผมก็ยิ้มแล้วทุกคนเออ อืมไปเรื่อยๆเลยครับอืม ยังไงยังไงไปกันต่อสิบห้าอืมจบที่สิบห้า โอเคครับไปกันต่อว่าไงคิวเบิลไม่มาหาว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฉันมาที่นี่เพื่อแจ้งให้ทราบว่าไอเทมทุกอย่างจะมีราคาน้อยลงสักระยะหนึ่งช่วงนี้จะหากำไรจากการขายไอเทมได้ยากกว่าเดิมแต่จะซื้อได้ถูกกว่า เรามีชัยนำโชคเราสามารถขอค่าชดเชยจากความผันผวนของราคาได้พยายามเน้นเน้นเน้นย้ำเทรนพยายามยึดมูลค่าตามจริง อืม เอาอะไรได้ยังไม่เอาอ่ะ อ้าว เวรกรรมราคาไอเทมตก เราซื้อได้ถูกกว่าแต่เราจะขายเอ้ยอันนี้ไม่เคยมีนะ เฮ้ยมูลค่าเท่าไหร่วะเนี่ย ดูทันไหมไม่ทันดูไม่ได้ด้วย ผมขอล้านหนึ่งมา ไหวปะ ไหวปะ <laughs> สองไปอ่ะมามามา เออ อันนี้ผมขายเลยกันครับขี้เกียจซ่อมแหละ เราจะขายได้ ได้ไม่ถามไม่แพงก็ดีแล้วแต่เราซื้อซื้อสินค้าได้ถูกกว่า นะครับแต่คือแบบเราจะขายไม่ได้เยอะอะกำไรไม่เอาอะ อันนี้ยังไม่เคยมีอันโอ้เห็นไหมแค่หลักหมื่นมันยัง อัพราคาดูดิ เจ็ดหมื่นห้า ได้แหละ <laughs> ลดหรอดูดิมันต่อราคาน่าเกลียดจัดแต่ผมไม่อยากขายในช่วงเวลานี้เลยผมไม่สามารถหากำไรจากช่วงนี้ได้เลยเมื่อกี้ผมไปกดอะไรผิด เก้าแสนสี่ต่างหูทองยุคกลางเตียง อันไหนที่ยังไม่ได้ดูมูลค่า อันนี้ดูมูลค่ากันเถอะ ดูมูลค่าได้คนเดียวใช่ไหมยังไม่ได้ดูเลยเออยังไม่ได้ดูไอ้ไอ้นั่นเลยผมว่าเก็บเก็บพรมไว้ก่อนดีกว่า เก็บพรมไว้เนี่ยเห็นไหม ถ้าผมขายราคา อัพขึ้นมาล้านหนึ่งมันไม่ไหวเห็นปะคือผมไม่อยากขายเลยช่วงเนี้ย เดี๋ยวจำนำให้แกหน่อยแล้วกันปะ ผมให้สามล้านห้าเลยไหววะเจ๊ โอเค อันนี้ยังไม่ได้ดูมูลค่าเลยจ้าอันนี้สองล้านเจ็ดแกไหวเท่าไหร่ อ่ะผมขายเท่านี้เอาปะ เอาหรอแต่ผมไม่ได้กำไรก็ได้กำไรแหละแต่แต่อยากอัพราคาให้มากกว่านี้ไหวปะเอาไหวเหรอโอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วก็ยังดีครับ อืมสองล้านห้าไหวปะ ไหวไหมไหวเปล่าเอาผมเอา อย่างน้อยก็กำไรครับจำนำหมอมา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  ผมให้ได้สักแปดแสนห้าแล้วกันนะครับไหวไหมไหวอยู่นะครับผม แสนสี่เดี๋ยวค่อยว่ากันสี่ล้านห้าเป็นคน ผมอยากได้สักห้าล้านห้าวะนะเอาจริงปะคือมันขายยากอยู่นะเขาไม่เอาหรอก ขอโทษด้วยนะอันนี้ผมไม่เอาละครับโอเค อ่าโพกาบอลไม่ได้ถ่ายถอนไอเทมคืนอันนี้มีคนเอาไปแล้วนะครับได้มาหกแสนอันไหนอะโพกาบอล อืม Poke Balls อันนี้หรอ ใช่ปะ จริงๆด้วยครับที่มันจำนำแล้วมันก็ มันเป็นของปลอมนะครับเราก็จะทำการซ่อมแล้วก็เอาของปลอมมาขายนะฮะ นี่เราขายได้เลยแล้วกันนะครับผมขอสองล้านได้ปะ โอ้โห เจ๊ ไปร้านอื่นปะ เจ๊คนนี้เป็นนักสะสมผมอัพราคาเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้อันนี้พระเอออัพได้ครับอัพได้ไปดิไปดิเออ ขายครับอุ้ยนี่น่าสนใจ ผมขอตัดราคาเลยเลยมั้ยห้าแสนได้ปะเอาปะ <laughs> โอเคเราหยอกเล่นนะครับผม อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เคยมี งั้นผมขอ แปดหมื่นห้าได้ปะ เนาะ <laughs> ของน่ารักน่ารักแบบนี้เราต้องเก็บไว้นะฮะต้องซื้อไว้นี่ผมยังไม่ได้มูลค่าเลยนี่ซื้ออะไรอ๋อนี่ไม่ได้ดูมูลค่าเลยเจ๊เดี๋ยวค่อยเอาตู้เซฟมาใหม่นะนี่ยังไม่ได้ซ่อมเลย มาเดี๋ยวเช็คกันเป็นของแท้นะครับอันนี้ลูกบาศก์เก้าล้านหนึ่งลูกค้ารายวันบวกสิบแล้วเย่ เอ่อแต่ราคาเทพยังโอ้โหสิบเอ็ดวันนะ อืมอันนี้จำนำใช่ปะอันนี้จำนำมาเลย อันนี้รอขายนะครับอันนี้ซ่อมได้นะอันนี้ดูมูลค่าผมกันดีกว่านะครับแล้วก็ซ่อมเก้าอี้นี้กันบัลลังก์นะครับ อันนี้ซ่อมยางนี้ช่างซ่อมอีกคนนึงซ่อมอันนี้อยู่ของปลอมนะโอเคป่ะลุยกันต่อเลยครับ นี่ผมขายเลยแล้วกันเนาะแต่ว่าราคาไม่น่ารักผมไม่ขายผมไม่อยากจะขายอะไรในช่วงนี้เลยเว้ย ล้านห้านะครับไหวปะ เอาปะ ไม่เอา ไม่อยากขายเลยแต่คือเราซื้อได้ คือเราซื้อมาทำกำไรได้นี่หว่าเออลืมเลยเราสามารถต่อราคาได้มากนะครับในช่วงนี้นะ เห็นปะแล้วเราก็ไปอัพราคาตอนขายได้เหมือนกันนะเว้ยเออลืมอันนี้ยังไม่มีเนาะนี่ผมขอต่อถึงเจ็ดแสนห้าได้เลยนะเว้ยผมว่าได้ว่ะเอาเจ็ดแสนห้าเออเห็นปะ เราสามารถต่อราคาได้มากเว้ยเราแบบซื้อสินค้าจากคนที่มาขายได้ ได้มากอันนี้ผมขอสองล้านห้าแล้วกันไหวปะ ไม่ไหวหรอโอ้ย อันนี้มาซื้อหรอล้านสองได้ปะ ล้านสอง ไม่เอาก็ไม่เอาผมก็ไม่ขายหรอก อันนี้ผมก็ไม่เอา <laughs> แทบไม่เอาอะไรเลยสิบแปดล้านโพก้าบอลของปลอมนะเจ้าของไม่ได้ไถ่ถอนไอเทมคืน action figure อันไหนครับ อันนี้เราซ่อมได้นะ รูปปั้นทอง action figure อันนี้ป่ะทุกคนนี่เนาะ แจ๋วเลยแล้วก็อันนี้ขายได้นะครับถึงเป็นของปลอมเราก็จะขายนะเว้ย อันนี้ซ่อมได้นะฮะสองล้านนี่รอขายอันนี้ดูมูลค่าอ๋อเดี๋ยวรอดูมูลค่าเนาะ ซ่อมอันไหนดีครับทุกคน ซ่อม อันนี้ไม่ค่อย อันไหนที่ยังไม่ได้ซ่อมอันนี้เนาะเอออันนี้มูลค่าโอเคแล้วก็ประมูลไอเทมกันดีกว่าไหม มาดูไอเทมกันนะครับอันนี้มียังเอ่ยเฮ้ยนึงผมจะเช็คเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มาดูได้เนี่ย ไม่เอาอ่ะ ก็คือไม่สามารถเข้าได้แล้วเนาะแต่นี่อะ เชิงเทียนสองอะไรนี่หว่าเอาสักหน่อยมาแต่นั้นไม่รู้มูลค่านะไม่รู้จะเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองเสี่ยงดูนะครับ ลองดูลองดู เผื่อได้ของแรของดีของแพงอะไรเงี้ยฮะคุณภาพดีอะไรประมาณต่างๆนานานะ ก็ลุยกันต่อเลย นะครับสองล้านหก สองล้านแปดลุยเข้าไปครับ จัดเข้าไปจบที่สองล้านแปดด้วยกันนะฮะ โอเคครับมากันต่อเลยนี่ของปลอมแจ้งตำรวจดี เอาอะไรนะอันนี้ซื้อหรอ ล้านห้าไหวปะล่ะ ไหวไหมไม่ไหวหรอก เราก็น่าเลือกเกินนี้สี่ล้านห้า เป็นคนรักสะสมผมอยากชาร์จแกจริงๆถ้าเกิดเป็นแบบช่วงธรรมดานะผมว่ามันพุ่งได้เป็น สิบ เอ็ม นะเว้ยอันนี้เขาไม่เอาอยู่แล้วมันเป็นช่วงที่แบบ เราไม่สามารถขายได้อะ อันนี้ซื้อปะ ผมว่าเราไม่อัพราคาดีกว่านะเขาเอาปะ เอาเอาเอาใช่ปะ เราต้องขายครับเพราะว่าเป็นของปลอมนะผมไม่อยาก อัพราคาขึ้นเยอะเดี๋ยวแกจะรู้ว่าเป็นของปลอมมาตี ไม่ไม่ขายแต่ราคาเยอะเกิน อันนี้ผมขายนะครับอืมให้ราคาดีนะแต่ผมอยากได้สักสิบ สิบห้ามันเกินไปเนาะสิบสามผมว่าน่าจะโอเคไหมทุกคน สิบ เอ็ม ก็โอเคนะเอาป่ะเออ โหกำไร ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอเมื่อกี้นี่อ่ะโอ้โห สิบห้า เอ็ม พรมของดูโกร พรมที่เราเสียค่า อะไรนะ เสียค่าโกห้องโกดังไปใช่ปะเราเสียไป สิบหก เอ็ม นะครับอันนี้สิบห้าแล้วก็ถือว่ากำไรนะอันนี้ไม่ได้ซ่อมเลย อืม อันไหนที่ยังไม่ได้ดูมูลค่านะครับอันนี้ซ่อมได้ปะซ่อมได้อยู่ อันนี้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 โอเคสภาพอืมอันนี้ป่ะยังไม่ได้ดูมูลค่าเนาะเตียงเนาะ โอเคครับที่เหลือรอขายนะครับไปลุยกันต่อเลยแล้วกัน อันนี้อุ้ยอันนี้มูลค่าดีนะเฮ้ยอันนี้เอามาจำนำหรอไม่เอาไม่เอา <laughs> เฮ้ยอันนี้ยังไม่มี ผมขอต่อเลยผมว่าล้านหนึ่งได้มั้ง เอา ล้านหนึ่งไหวปะ ต่อ ต่อเอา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  เดี๋ยวเราเข้าไปขายเอาราคาเพิ่มอันนี้ยังไม่มีเนาะ ผมว่าสาม อาตีไปสามกันแล้วกันครับ เอ้ยเอาอีกอ่ะ อันนี้ก็มาจำนำแม่ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ อันนี้มาซื้อได้แล้วเราก็ต่อราคาได้นะล้านหนึ่งมา เอาเอาเอามามามา อันนี้ยังไม่ขายครับวันนี้ของปลอมแจ้งตำรวจดิวิ ถุงมือ ทานอสเรายังไม่เคยมีผมซื้อดิโอ้โหมูลค่าดีมากแล้วก็ต่อราคาได้เยอะมากนะครับ ผมว่าสามล้านนี่แจ๋วเลยนะนี่ไง แจ๋วเลยเป็นไงอันนี้มูลค่าเท่าไหร่วะสี่แสนแปด อ้าวช่องราคารายการเต็มโอเคพอดีจบวันพอดีครับ สองล้านสองวิดีโอเกมแจ๋วเลย ราคาโอ้โหเราซื้อจนเต็มเลยเหรอเนี่ย อันนี้ผมซ่อมเลยแล้วกันครับ แล้วก็อันนี้ซ่อมได้เนาะอันนี้ก็ซ่อมได้นะครับล้านหกอันนี้ซ่อมได้สามล้านโอเคผมซ่อมนี้แล้วกันนะ ซ่อมอันนี้ไปโอเคแล้วก็เตียงนี้ดูมูลค่าอยู่เนาะโอเคครับดูกันต่อโอ้โหไอ้บ๊อบมาไม่ได้เจอกันนานเลยทีวีช่องดังเสนอบทบาทให้ฉันในสารคดีเกี่ยวกับเอเลี่ยนแต่ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเอเลี่ยนเลยฉันทำอย่างไรดีนะยอมรับพวกเขาจะจ่ายเงินให้อยู่ดีไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามคุณควรซื่อสัตย์และปฏิเสธยอมรับดิเผื่อได้เงินมาได้เงินจะชื่อเสียงลดลงผมก็เอาอะ แจ๋วเลย เออ สามได้ปะ สามสาม อ้าวมา ยังไงก็กำไรครับ อันนี้ผมผมขายเลยแล้วกันเนาะแต่อยากได้สองนะอยากได้สองเอาไปปะเอออย่างน้อยก็กำไรครับทุกคน นี้ยังไม่ขายไม่ได้อันนี้ไม่เอา อันนี้ยังไม่ขายแต่จริงๆเราก็ขายได้นะเฮ้ยผมเอาอันนี้ดีกว่าเพราะมันต่อได้เยอะมากเลยนะเว้ย เผลอๆได้ห้าแสนอะ เอาแปดแสนอ่ะ อันเท่าไหร่อ่ะยี่สิบเอ็ด โอ้โห ผมต่อสิบเจ็ด อืมผมว่าได้ว่ะ แล้วเราก็ขายสักสามสิบทุกคน ผมว่าได้อันนี้ล้านแปดใช่ปะเปิดประมูลไอเทมดีกว่าเอาไปปะ อันเมื่อกี้ที่เราได้มาเออลุยดิผมกอเลย เอาดิไป สามสิบ เอ็ม ขาดทุนไปห้าแสน เรารีบเกินไปขอโทษนะไม่เป็นไรครับ เวรกรรม ไม่เอาหรออันนี้ไม่ได้ดูมูลค่าครับอันนี้ล้านหนึ่งไม่รู้อะ เฮ้ยนี่ผมซื้อมาแล้วก็ตอบราคาสัก สี่แปดไหวปะ อืมผมว่าน่าจะยากเนาะ นี่ผมขายเลยแล้วกันทุกคนเนาะห้าแสนไหวปะ เอามาเอามามาอย่างนั้นก็กำไรอยู่ดีนะครับนี่ผมขายเลยแล้วกันเนาะเคลียร์ของกันทุกคนจริงๆผมอยากขายสักแสนห้าไหวมั้ย ยังไม่เอาอ่ะเฮ้ยนี่ผมอยากได้ สามสองแล้วกันนะ ไหวปะสามสอง เออแจ๋วครับ อันนี้ยังไม่รู้มูลค่านะครับอันนี้ผมขายเลยแล้วกันเนาะราคาโอเคไหมไม่โอเคเลยอ่ะแต่ผมอยากขายล้านห้าผมว่าไม่ไหวหรอก เจ๊แก ไม่ไหวอันนี้ได้มา โอ้โห ถ่ายถอนเทมคืนแล้วก็ไม่ได้ถอนถอนในเข้มคืนปืนหรอแล้วก็อันนี้เชิงเทียนแปดล้านห้าถุงมือ โอ้โหตอนนี้เรามีอยู่ห้าร้อยล้าน เอ็ม แล้วครับทุกคนซึ่ง เดี๋ยวจะมาต่อกันใน อี พี หน้าครับ อันนี้รอขายได้เลยเนาะ แล้วก็อันนี้รอขายนะครับอืมนี่ดีมากอันนี้ซ่อมได้อันนี้ดูมูลค่าไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน อันนี้เดี๋ยวอันไหนที่เราควรจะซ่อมอันนี้ที่จริงเอาขายได้เลยนะ ขี้เกียจซ่อมนะครับอันนี้ก็ซ่อมได้นะ เดี๋ยวผมดูที่อ่าต้องดูมูลค่านี้เนาะ ซ่อมมันที่มูลค่าที่แบบมันขึ้นล้านนะอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้สี่แสนโอเคซ่อมปืนไว้ก่อนนะโอเคครับผมและเราก็จะ อัพเพิ่มนี่แม่โหเป็นร้อยสามสิบ เอ็ม เลยนะชื่อเสียงเราลดไปนี่ว่า ผมอัพนี้แล้วกัน นะครับผม แล้วก็เงินจะลดเหลือ <laughs> สี่ร้อยล้านโอเคแบบกะจะให้แบบเออห้าร้อย เอ็ม แล้วก็มาตกแต่งบ้านกันหน่อยไหมเพิ่มทรัพย์สินของบ้านเราหน่อยไหม เนาะเราทำงานมาหนักมาเหนื่อยเนาะควรจะมีควรจะมีอะไรที่มันแบบ นะเป็นรางวัลให้ชีวิตตัวเองหน่อยนะ เอาไหม <laughs> โคตรเปลืองอ่ะนี่ตันแล้วหรอ นี่สี่ล้านหนึ่งโอเคงั้นเอาคันเหลืองแล้วกันครับ สวนเปลี่ยนไหม โอ้โหเงินจำหมดแล้วอ่ะสี่สิบอ่ะไปดิ พื้นหลังหน่อยไหมโหพื้นหลังก็ สวนแล้วเปลี่ยนแล้วใช่ปะ อันนี้คือพื้นหลัง เอาอันไหนดีวะโอ้นี่สองร้อยเอาเอาเอาไว้ก่อนแล้วกันเอาเอาสี่สิบแล้วกันครับโอ้โห คือตอนนี้ทรัพย์สินบ้านเรามีเท่าไหร่นี่ยังสวยถ่ายรูปไปแชะหนึ่ง ถ่ายเลยปะ ถ่ายแล้วแชะครับผม โอ้โหอยู่ดีถึงความร่ำรวยอะ่ะ แล้วก็มันเช็คทรัพย์สินตรงไหนนะครับทุกคนตรงนี้ปะ เอ่อบ้านของฉัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม นะครับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นร้านค้าไอเทมเงินสดทรัพย์สินตอนนี้เรามีอยู่หกเก้าหก นะครับคือมันรวมทั้งหมดใช่ปะ ประมาณนั้นเงินกู้เราไม่ได้เคยกู้เลยนะครับลงทุนสักหน่อยมาล่ะ มาเดี๋ยวเราจะลงทุนทิ้งไว้นะครับท้ายคลิปนะฮะสักร้อย ไหวไหมเนี่ย จะหมดตัวป่ะวะ อ่ะลองดูครับ <laughs> เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับไม่รู้จะหมดตัวหรือเปล่าแต่ว่าก็โอเคทุ่มเลยแล้วกันนะครับ ทุ่มเลยแล้วกันนะครับมาถึงคลิปนี้ลงทุ่มเนาะแล้วก็จบพอดีน่าจะสัก เกือบสองทุ่มไหมเออไม่รู้ทุกคนดูตอนกี่โมงนะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันกับเกม Dealer Life นะครับผม